27 แรงครับผม มาแซกสูบเดียว จะเล่นสามสูบครับผมเนี่ย ซีลล้อ หัวครับผม ซีลล้อหัวครับผม
ซีลล้อหัว
ไม่ใช่หัวประมูลนี่หัว รับประกัน 1,500 ชั่วโมง เดี๋ยวดูจักชั่วโมงแล้วครับผม รับประกัน 1,500 ชั่วโมง ว่างๆ ก็ดีแท้เนี่ย รับประกัน 1,500 จักชั่วโมงอะช่างนี่ 694 ไหม
694 ชั่วโมง
รับประกันด้วยช่าง
ไม่ครับ ไม่ประกัน
<laughs> หยอกหยอกหยอก บ่เป็นหยังครับผม มีบางอันละ ธรรมดา ว่ากัน บ่ว่ากัน ธรรมดาละ ทุกอย่างผิดพลาดกันได้ เพราะว่าผู้บ่เตอร์เขาอย่างละ ธรรมดาละ ซีลเป็นอุปกรณ์สิ้นเปลือง เขาอาจจะรับประกันพวกหลักๆ การประกอบผิดพลาดยังไป ซีลบ่กี่บาทครับผม ซีลก็ 100 กว่าบาทนี่แหละ
มันน่าเสียเลย
จับไว้บ่ช่าง เดี๋ยวจับให้ โอ้ เดี๋ยวถอดโคมมาบ่ช่าง
ถอดครับ
เอา แอคชั่นเนี่ย ตั้งใจ เอา ถอดการ์ด ถอดการ์ดก่อนเฮา ถอดการ์ด ถอดล้อ ถอดแง่ออกไปได้บ่ช่าง โอ้ ได้เว้ย แง่ก็ได้อยู่นี่เลย เฮี้ยงคือเอาเนาะ เอาออกรถ ฮะ เบอร์ 21 ฮะ ต่อบ่ เปลี่ยนซีลล้อครับผม เอา FC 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 ทางชลบุรี นี่ชลบุรีครับมาเลย คุยหน่อย <laughs> เอ้ยเนาะ มาเปลี่ยนซีลล้อครับผม มันรั่วครับผม อันนี้ 600 กว่าชั่วโมงครับผมตัวนี้ เขาบอกรับประกันนี่ 1,500 ชั่วโมง หรือ 2 ปีไม่แน่ อาจจะชั่วโมงเกินก็ได้ ไม่รู้ ไอ้ปีเกินก็ได้ ก็เปลี่ยนซีลก็ต้องถอดน็อตหมดเนี่ย หมดเลยครับผมนี่ แต่ต้องเอาอุปกรณ์ขานู่นออก ขานี่ออก แล้วก็เปล่งน้ำมันครับผม เปล่งน้ำมันอยู่ตรงไหนข้างล่างเนี่ย เปล่งน้ำมัน เอาเปล่งสั่งเอา อึ๊บ ข้างหลังมาทาง เอามา ครับ ต้องเปล่งน้ำมันออกครับผม คือหมดเลย อยู่ตารางหมดเลย อยู่ข้างขาง โอเค เอาปิดน้ำมันก่อนครับผม เดี๋ยวน้ำมันท่านอยู่ มองปีทั้งขางเลยครับเพราะว่าอยู่ขาง ครับผมโอเคเปลี่ยนน้ำมันก่อนเอาถ่ายถอดล้อก่อนครับผม ยิงล้อ เปลี่ยนซีลล้อครับผม รอไว้เป็นผู้สาวไรหมอนี่ เป็นผู้สาวไร
เมียงามเนาะ เมียงามแท้
เมียงามเนาะ ผู้สาวเก่าก็งามอยู่ที่ทำไมอยู่ <coughs> กินหอยอยู่เพิ่นมาผู้สาวเก่าเพิ่นคุยได้เพิ่นบอกว่ากินหอยอยู่ ขันฟังกันเด้อเพิ่นกินหอยอยู่เพิ่นมา ผู้สาวเก่า <laughs> เนาะ
เปล่งน้ำมันเนี่ย
เปล่งน้ำมันครับผมเห็นว่าอยู่กลาง
เบอร์12
เบอร์12เปล่งครับผมเปล่งเขาจะมาค่ายนี่บัตรประหยัดเวลาครับผม เพลาใหญ่ดีครับผมนี่เพลาใหญ่อยู่ รับหนักก็น่าจะได้อยู่สัก300 กิโล อันนี้เป็นเบรก ครับผมน่าจะเป็นเบรกตัวนี้ โอเคระบบโอ้ยระบบอันนี้นอกเลยไหม อ่ะ โอ้มีอันนี้ครับ มีดาบพร้อมแต่ธรรมดาเลย มีดาบพร้อม ธรรมดาตัวนี้ไม่มีดาบพร้อมเสร็จ มีดาบมีดาบ ดาบครับดาบตัวนี้ขาดาบตัวนี้ นี่ เอาตั้งมาเลยนี่ ตื้นแล้วก็ลึกโอเคถ้าตื้นดึงมานี่ปั๊บมันจะยกขึ้นสูงนิดนึงอันนี้ก็ลงไปนู่นนะ ลงไปนู่นก็ อันนี้ลึกอันนี้ตื้นครับผมดึงเข้ามาจะตื้นครับผมจะยกหางขึ้นไว้ รักษาระดับ ดับนะครับผมดับ ระบบดีระบบดีระบบดี นี่ มีระบบเปิดกับระบบปิดนะครับผม อันนี้ล็อกอันนี้เปิดก็ดึงขึ้นครับผมโอเค แน่นอน27แรงครับผมเป็นรุ่นใหม่ครับ B2740 อันนี้น่าจะออกมา3 หรือ 4 ปีแล้วมั้งตัวนี้ เราก็เปลี่ยนน้ำมันก่อนนะครับผมนี่ เปลี่ยนนี้แล้วก็คลายน็อตใส่ตัวตักออกนะครับผม โอ้กองก็อยู่น่ากลัวเลยปกติน่าจะมีกาดตรงนี้นะ น่าจะมีกาดมาใส่ตรงนี้นะยึดตรงนี้ แล้วก็ล็อกมาตรงนี้ ใส่กาดครับผมโอ้เสียวเสียวข้างล่างนี่ เจอขอนไม้เรียบร้อยดิ น่ากลัวไป ใส่กาดสัก6 มิลก็โอเคด้วยนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนน้ำมัน แล้วก็ค่อยถอด ซุ้มล้อครับผม รุ่นนี้มันไม่เหมือน40 35ยันมานะ35ยันมาจะถอดน็อต4ตัวนี้ออกมาเลย แต่นี่มันต้องถอดมีน็อตอยู่ปลายเพลานะครับผมตัวนี้จะเป็นน็อตปลายเพลาก็ <coughs> เราก็ถอดตามนี้ครับผม แล้วก็ มันจะเป็นน็อตปลายเพลาแล้วก็ค่อย อัดออกนะครับผมเปลี่ยนซีล ซีลน่าจะเป็นซีลทั่วไปนะจะ100 กว่าบาทตัวนี้ <coughs> แต่มันจะแพงค่าเปลี่ยนนะครับผม ก็นิดนึงนะครับผมธรรมดา ทุกอย่างก็มีค่าใช้จ่ายนะครับผม เศรษฐกิจทุกวันนี้ก็มีอะไรก็ทำไปนะครับผม รถน้อยออดปอด ก็ถือว่าทำระบบดีระบบดีมากระบบดีระบบดีมาก มีดับด้วย มีหลังคาก็โอเคครับแต่ จะเปียกด้านข้างอย่างนั้นหาอะไรบัง ฝนตกสาดเปียกเมื่อไหร่พี่น้องเนี่ย <coughs> หาแนวบังใช่ไหม ยางหลังนี่ขอบ20ครับผม 8.3 ขอบ20นะครับผมยางหน้าก็เป็น เบอร์180 85 D12 ขอบ12นะครับผม185/85ไอ้180/85นะครับผม ขอบ12นะครับผม ก็ โอเคตัวนี้เป็นรหัส ตัวก็เป็น B2740 SD นะครับผม SD รหัส ที่ขายในไทย มีหลายรหัสนะครับผม
โอ้น้ำมันใสมาก
มันใสมากเลย
ใสแห้ง
โอ้ใสครับผม มัน7 8 8 4แบบนี้
โอ้แม่นครับ
<laughs> ผู้ตายอยู่
ใส ที่แบบที่ออกเหลืองเนาะ
โอเคครับเอาเปลี่ยนน้ำมันครับผม น้ำมันใสสีเหลือง โอเค
ครับ
ซีลน้ำมันสลิปครับผม จะบางนิดนึงเป็นสลิปแต่ว่าเราใส่แบบนี้เข้าไป โอเค
ถ้าเป็นหนาแบบนี้เป็นสลิปโอเคเลยครับ
ตัวมันสลิปมันบางไปอัดไม่อยู่ครับ
ถ้าตัวนี้มันได้กดเลย ได้กดเลยครับ
รวยไหลโอ้ยเอา
นะครับ
หัวเนี่ยทางนี้มันแมน
รั่วครับรั่ว
รั่ว
รั่วกิ้วเลยแหละ
ที่อัดกาวไงบ่ใช่
ได้เยอะทั้งเนี่ย
ได้อยู่เนาะโอเค อัดต่อเข้าไป
ไม่ได้ตอกให้ได้ตอกให้ได้ตอก
ต่อเข้าไป
ตอกเชียงน้อยมันเข้าไป
มาต่อไป เอาเสียกสูบเดียวมาเห็ดสามสูบเอา ปั๊บต่อเข้าไป แล้วก็อัดเพลาเข้าไป
แก็บครับ
เก็บแล้วเอาใส่เพลาเลยใส่ต่อเพลามาใส่
แก็บ
เพลา นี่ครับผม อันนี้ มันจะมีเนี่ยครับผมไอ้เพลาเบรกอันนี้ฝั่งขวานะเพลาเบรกขวา โอเคประมาณนี้มีเพลาอัดก็มีก็จบแล้วไม่มีอะไรโอเคนะ ช่วยเข้าไป ช่วยเข้าไปอัดเดี๋ยวหอดดูอัดไปหลงยัง ผมก็ยังแถม27 22 21เหมือนกันครับคล้ายๆกัน
24 27
คล้ายๆกัน ซีลตัวเดียวกันเลย
ซีลตัวเดียวกันนะครับ
2
หางสยามคูโบต้า
4 2 หางเดียวกับสยามคูโบต้าเลยผมแต่มันไหลครับ
แต่
<laughs> ไม่อยู่
บ่ามันสั้นนะถ้าบ่าหนาโอเคเลยแจ๋วเลย
นี่ครับ แค่7 มิลครับผมพี่น้อง
ถ้าได้11 มิลเหมือนกันเป๊ะเลย
เนาะ โอเคอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทากาวไม่มีประเก็นไม่ใช้กาวไว้
กาวครับกาว
ใช้กาวนะตัวนี้ไม่มีประเก็นนี่ อ้าวพอหัวสักกินเลยแค่ นี่ครับผม เขาจะใช้กาวครับมีร่องเนี้ยคือเป็นร่องกาว โอเค อันนี้จะเป็น เพลาเบรก ตัวนี้เพลาเบรกครับ เพลาเบรกมาปั๊บก็มาขับตัวเฟืองตรงนี้นะครับผม เนี่ยเฟืองล้อครับผม เฟืองล้อจะมี ลูกปืนครับอยู่ปลาย ลูกปืนตัวนี้ก็เข้ากับเบ้าตัวนี้ โอเค โอเคครับผมเดี๋ยวกำลังประกอบความทากาวเข้าไป ขั้นตอนประกอบ สุกพอแล้ว เอาตัวน้ำมัน ถึงดีมั้ง ไม่ถึงดีแล้วมั้ง
ว่าถึงครับ
ต่อลงไปครับผมรวยไหลครับผมรวยไหล ล้างนิดนึงครับผม แล้วก็ค่อยทากาวใส่เข้าไปครับอันนี้เฟือง สุกเข้าไปครับผม เข้ากับตัวพอเบรกครับผมโอเค แล้วก็ลูกปืนนะครับผม อันนี้เป็น
เป็นล็อก
ก้ามบีบเลี้ยวครับผม เหมือนก้าวเลี้ยวแต่ไม่ใช่นะตัวนี้เป็น diff lock ครับผม เวลาติดลมเขาเหยียบ diff lock ตัวนี้เป็น เวลาติดลม โอเค เสร็จแล้วก็ทากาว สูบเข้าไปนะผม โอเคอันนี้เอาคำตัวนี้จะแทงคำยางอะไรนะ จะบอลอะไรยังทากาวเสร็จทากาว โอเคใส่เบ้านี้ครับผมโอเค ประมาณนี้ครับผม ทากาวแล้วก็สวมเข้าไปนะผมเนี่ย ก็เสร็จพิธีครับผม เสร็จพิธีครับไม่ได้เป่าสักเคอะไรนะครับผมไม่ต้องเป่า ไม่ต้อง เป่าสักเคเลยเพราะว่า เสร็จในตัวครับผม ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับผมเอาจัดไปโดยแซกสูบเดียวยกโป้แถมก้อยทางแซก
ยกโป้แถมก้อยครับ
โอเคครับผม เอาจัดไปครับผม โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัว diff lock นะครับผมเนี่ย diff lock รถไถนะครับผม โอเคนี่เห็นไหมมันจะมีอยู่ฝั่งนึง diff lock diff lock เบรกขอบคุณครับผม